สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เจอกันในหัวข้อที่บอกว่า จงทำตัวเหมือนพระอาทิตย์นะคะ ที่สามารถขึ้นใหม่ได้ทุกวันเลยเนาะชีวิตของเราก็เหมือนกันนะคะ ต่อให้เราจะเจอปัญหาอะไรมากมาย ต่อให้เราจะมี สิ่งอะไรที่เข้ามากระทบจิตใจเรามากมาย ต่อให้ชีวิตเราจะตกต่ำมากขนาดไหนนะคะ ให้ทุกคนลุกขึ้นมาสู้นะคะ เพื่อให้ชีวิตของเราดีขึ้น ลุกขึ้นมาสู้เพื่อให้ชีวิตของเราเดินต่อไปได้นะคะ ปัญหาทุกปัญหามันมีทางออกหมดเลยนะคะ ใช้เวลาใช้สติ แล้วก็ใช้การเรียนรู้นะคะ อยากให้ทุกคนเรียนรู้ให้มากๆนะคะ ช่วงเวลาที่เกิดวิกฤตแบบนี้ค่ะ ก็ทำให้มันเกิดประโยชน์นะคะ ศึกษาเรียนรู้ให้มากๆค่ะ ว่าตอนนี้เขามีอะไรธุรกิจออนไลน์มีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จงใช้ออนไลน์ให้มันมีประโยชน์นะคะ จงเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสให้ได้เนาะ แล้วก็ ตอนนี้นะคะ โลกของเราคือเราอยากรู้อะไรค่ะ เราสามารถเรียนรู้ในอินเทอร์เน็ตได้หมดเลยนะคะ มันเป็นอะไรที่เปิดกว้างมากๆ อยากให้ทุกคนเปิดใจแล้วก็ใช้เวลาว่างให้มันเป็นประโยชน์นะคะ ช่วงนี้ถ้าใครตกงานอยู่ก็ลองศึกษา อาอาชีพเสริม ศึกษาธุรกิจออนไลน์ดูบ้างนะคะ เพื่อจะช่วยให้พี่ๆได้มีรายได้เสริมมากขึ้น ช่วยให้พี่ๆมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ อยากให้ทุกคนพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันจริงๆนะคะ หรือว่าใครอยากจะมีอาชีพเสริม อยากจะมีช่องทางรายได้ ช่องที่สองที่สามที่สี่นะคะ ก็สามารถทักมาหาเจี๊ยบได้เลยเนาะ ทาง indeem ของเรานะคะ เป็นธุรกิจที่ช่วยเหลือผู้คนนะคะ ที่เป็นหนี้เป็นสินมาแล้วมากมายนะคะ คนที่มีหนี้มีสินก็สามารถปลดหนี้ปลดสินได้ คนที่อยากมีรายได้เสริมก็มีรายได้เสริมมากขึ้นนะคะ เนี่ยแหละค่ะ มันเป็นธุรกิจที่มีแต่ให้จริงๆนะคะ อยากให้ทุกคนเปิดใจยอมรับแล้วก็เข้ามาเรียนรู้ก่อนก็ได้ค่ะ ไม่ต้องมาสมัครเป็นสมาชิกก็ได้นะคะ แค่เปิดใจเข้ามาเรียนรู้ก่อน อยากให้ทุกคนได้ลุกขึ้นมาสู้ อยากให้ทุกคน ได้ ลองหันมาดูค่ะว่ามันยังมีธุรกิจดีๆบนโลกใบนี้อยู่นะคะ เป็นธุรกิจที่ช่วยเหลือผู้คนจริงๆนะคะ ถ้าอยากจะมีรายได้เสริมหรือว่าอยากจะ หารายได้นะคะ ทักมานะคะ ทาง indeem ของเรามีทีมงานนะคะ คอย support พี่ๆ ทาง indeem มี ทีมงานที่คอยสอนงานจนกว่าจะเป็นเลยนะคะ ถ้าไม่เป็นยังไม่ปล่อยให้ออกไปทำงานเนาะ จนกว่าจะเป็นจนกว่าจะคล่อง แล้วก็ยังมีค่ะ แม่ทีมหรือว่าผู้นำของเรานะคะ ที่คอย support ให้กับพี่ๆอย่างเต็มที่เลยค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าจะทำไม่ได้ทำไม่เป็น เรา พร้อมและก็เต็มใจอย่างมากๆเลยนะคะ เพื่อจะช่วยให้ทุกคนได้ปลดหนี้ปลดสินกันนะคะ อยากให้ทุกคนลุกขึ้นมาสู้นะคะ ทำตัวให้เหมือนพระอาทิตย์นะคะ ที่เราสามารถ ขึ้นใหม่ได้ทุกวันเลยนะคะ ชีวิตคนเราก็เหมือนกันเนาะ อยากให้ทุกคนลุกขึ้นสู้ค่ะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ